ตลอด ยี่สิบ ปีไม่เคยติดต่อเอเลยทั้งๆที่พี่กลับเมืองไทยทุกสามเดือน
เราก็อยากจะเจอบุ๋มแค่ถามคำเดียวว่ากูผิดอะไรวะไม่คบบอกกูอย่าทิ้งกูแบบนี้
บุ๋มไม่เคยตอบคำถามนี้เลย อันนี้ก็ขอแบบพูดครั้งแรกในรายการนี้เลยแล้วกันว่า
ที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
ดูโน่น
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
นู่น
มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอน
นี่
ไม่มีวัตถุกันเสีย
อ๋อ คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
ทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านพี่แพทแล้วครับแล้วคนที่จะแล้วลุงตั้มแล้วนี่ไงเลยค่อยๆเดินนะลูกกล้องตามจับไม่ทันลูก เคลียร์ใจก่อนตู้เย็นเนี่ยควรจะอยู่ในครัวหรือเปล่า
ไม่ถนัดนั่งน้ำถนัดกว่าคือหลายคนพยายามจะเปลี่ยนตู้เย็นให้ฉันฉันบอกว่าอย่าคิดอย่าคิด
ฮะ เอาจริงรู้ว่ารายการมาถ่ายไปเนี่ย
ใช่
เซตปะเนี่ย
เทรดเทรดปกติไม่ใช่แบบนี้อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอย่าเปิดได้ไหมเธอ
ไม่เนี้ย
เธอฉันเพิ่งเห็น
อุ้ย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 
ตายแล้วฉันบอกไม่ให้เปิดไง
ไฟดูดแม่ไฟดูด
จับประตูให้แม่ก่อนไปตั้งตรงนี้ No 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 No
แล้วหมดตั้งแต่เดือนไหนเดือนสี่
กูจะเวฟอยู่แล้วเนี่ย
ทิ้งนะ
เอาตู้กูโล่งเฉยเอาตู้กูโล่งเฉย
เมื่อชีวิตต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องทำให้พวกเขาต้องหันหลังให้กับถิ่นฐานบ้านเกิด เมื่อเพื่อนร่วมทุกข์คือความสุขและกำลังใจ
ดูแลกัน
บางทีป้าไม่มีกับข้าวก็ไปหาเขา
พบกับเรื่องราวของคนพลัดถิ่นและมิตรภาพในเรือนแพ ในอาหารนำทางวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เวลา สิบสองนาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
คุณนายจ่ายตลาดอาทิตย์นี้นะคะซาร่ายังอยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะจะขอตื่นเช้าไปจ่ายตลาดเช้ากับคุณนายหน่อยนะคะเพื่อมาทำเมนูอาหารที่ชื่อว่า
ปลาช่อนน้ำตก
ใช่แล้วค่ะจากนั้นนะคะจะล่องเรือชมวิวกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชนนะคะวันอาทิตย์นี้บ่ายโมงสี่สิบทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ค่ะแล้วเจอกันค่ะ เราดูวิวกันต่อเลยคุณนาย
วันอาทิตย์นี้ พบกับอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชร กับมวยคู่เด่นที่ทุกคนห้ามพลาด เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรปะทะเพชรบัวขาวช่องจอมพลาซ่า ดิวจอหงวนสอศิริลักษณ์มวยไทยปะทะเพชรนานาเกียรติชัชนัน ราชันสอสมนึกปะทะเดชพิชัยนาวีอันดามัน และมวยคู่เอกชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทสนามมวยราชดำเนินก้องธรณีสอสมหมายปะทะกิ่งซางเล็กต้อหลักสอง สดจากเวทีมวยราชดำเนิน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สนับสนุนโดย
อมรินทร์ทีวี
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
บี โอ แคล มีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน บี โอ แคล เวชภัณฑ์คุณภาพจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต จองเลือกที่นั่งกับ แอร์เอเชีย ความสุขก็เริ่มต้นบนเครื่อง
แต่สุดท้าย